สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสาระดีกีฬาดัง วันนี้เราจะพาคุณไปติดตามศึกวอลเลย์บอลหญิงระดับอาเซียน SEA V League สองพันยี่สิบห้า สนามแรก จัดขึ้นที่ศูนย์การค้าเทอร์มินอล ยี่สิบเอ็ด โคราช จังหวัดนครราชสีมา ระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึง สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การแข่งขันในปีนี้มาในรูปแบบพบกันหมด โดยมี สี่ ชาติชั้นนำของอาเซียนร่วมชิงชัย ได้แก่ ทีมชาติไทย แชมป์เก่า สี่ สมัยติดต่อกัน เวียดนาม ทีมที่กำลังพัฒนาขึ้นมาอย่างรวดเร็ว ฟิลิปปินส์ หรือที่รู้จักกันในชื่อ Alas Pilipinas อินโดนีเซีย ทีมดาวรุ่งผู้ไม่ยอมแพ้ แน่นอนครับ คู่เปิดสนามที่ทุกสายตาจับจ้อง คือการโคจรมาพบกันของทีมชาติไทยกับทีมชาติฟิลิปปินส์ ย้อนดูสถิติ ห้า นัดหลังสุด ไทยเอาชนะฟิลิปปินส์แบบไม่เสียเซตเลยแม้แต่ครั้งเดียว สามศูนย์ ทั้งในปี สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม และ สองพันยี่สิบสี่ ไทยคือยักษ์ใหญ่ของภูมิภาค ในขณะที่ฟิลิปปินส์คือทีมที่ถูกมองว่าเป็นรองเสมอ แต่ในปี สองพันยี่สิบห้า ทุกอย่างเปลี่ยนไป
เริ่มต้นเซตแรก ฟิลิปปินส์ลงสนามแบบไม่เกรงใจเจ้าบ้าน เสิร์ฟหนัก รับแน่น บุกเร็ว จนสาวไทยตั้งตัวไม่ทัน จังหวะรับบอลของฟิลิปปินส์นิ่งมาก การยืนตำแหน่งบล็อกแม่นยำ ส่วนเกมโต้กลับก็เฉียบคม ไม่เปิดโอกาสให้ไทยได้จังหวะสวน ไทยพยายามเรียกฟอร์มกลับ แต่โดนฟิลิปปินส์กดดันต่อเนื่องจนเล่นผิดพลาดเองหลายครั้ง และแล้วเสียงนกหวีดดังขึ้น ฟิลิปปินส์ปิดเซตแรกไปด้วยคะแนน ยี่สิบห้า ต่อ สิบเจ็ด
นี่คือครั้งแรกในรอบ หก ปีเต็มที่ไทยเสียเซตให้กับฟิลิปปินส์ในรายการ SEA East Asia ซึ่งช็อกทั้งอาเซียน ช็อกทั้งสนาม และฟิลิปปินส์ก็ได้ส่งข้อความชัดเจนว่า พวกเธอไม่ได้มาเล่น ๆ อีกต่อไป หลังจากที่ฟิลิปปินส์ช็อกอาเซียนในเซตแรก ด้วยการเอาชนะทีมชาติไทยไปแบบเหลือเชื่อ ยี่สิบห้า ต่อ สิบเจ็ด เซตที่ สอง กลายเป็นจุดเปลี่ยนของเกมที่แท้จริง เมื่อสาวไทยรวมพลังกลับคืนสู่เกม และเปิดฉากขึ้นนำก่อนที่โดนฟิลิปปินส์ไล่บี้แบบแต้มต่อแต้มกับไทยคู่แข่งอย่างดุเดือด และเกือบจะชนะไทยได้แล้ว ไทยพลิกเอาชนะไป ยี่สิบหก ต่อ ยี่สิบสี่ เรามาดูสถิติในเซตนี้ แต้มบุก Attack ฟิลิปปินส์ สิบเจ็ด ไทย สิบหก ฟิลิปปินส์ยังคงเดินหน้าเกมรุกได้ดี แต่ไทยเริ่มตั้งรับและสวนกลับได้มีประสิทธิภาพ บล็อก ฟิลิปปินส์ สอง ไทย สาม บล็อกของไทยเริ่มอ่านเกมแม่นขึ้น โดยเฉพาะช่วงแต้มท้าย เสิร์ฟ เสมอกันที่ หนึ่ง ต่อ หนึ่ง ทั้งสองทีมต่างเสิร์ฟกดดันกันได้พอสมควร ไม่มีใครได้เปรียบชัดเจน ระยะเวลาในเซตนี้ สามสิบสี่ นาที เซตที่ยาวและสูสีที่สุดของเกมจนถึงตอนนี้ และในช่วงชี้ชะตาปลายเซต ไทยโชว์หัวใจนักสู้ ไล่แต้มตีเสมอ ก่อนจะพลิกแซงในช่วงท้าย และปิดเซตไปที่ ยี่สิบหก ต่อ ยี่สิบสี่ ชัยชนะในเซตนี้ไม่ใช่แค่ตีเสมอ หนึ่ง ต่อ หนึ่ง แต่มันคือการดึงโมเมนตัมกลับมา คือการตอบคำถามทั้งสนามว่า แชมป์เก่ายังไม่หมดใจ หลังจากตีเสมอได้ หนึ่ง ต่อ หนึ่ง เซต สาวไทยเปิดเซต สาม แบบดุเดือด กดฟิลิปปินส์ไปก่อน เก้า ต่อ หนึ่ง บรรยากาศทั้งสนามเริ่มกลับมาเป็นของเจ้าภาพ เสียงเชียร์ดังลั่น สะเทือนพื้นสนามโคราช แต่ฟิลิปปินส์ไม่ยอมง่ายๆ พวกเธอเริ่มไล่บี้ ไล่เก็บแต้มอย่างไม่ลดละ จากที่ตามไกล กลายเป็นเบียดแต้มแบบแต้มต่อแต้ม แรงเสิร์ฟเริ่มคืนฟอร์ม เกมบล็อกกลับมามั่นใจ เกมเริ่มตึงขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งไทยขึ้นนำเพียง ยี่สิบสาม ต่อ ยี่สิบ ทุกอย่างดูเหมือนจะชี้ชะตาไปสู่ช่วงดิวส์ แต่แล้วชมพู่พรพรรณ เกิดปราชญ์เซตเตอร์ตัวเก๋าของไทย พลิกเกมด้วยตัวเอง เธอไม่รอให้ใครขึ้นตี แต่ใช้จังหวะฉวยโอกาสหลอกตบ เก็บ สอง คะแนนติดปิดเซตแบบสุดสวน ไทยชนะ ยี่สิบห้า ต่อ ยี่สิบ ขึ้นนำสองต่อ หนึ่ง เซต นี่ไม่ใช่แค่แต้ม แต่นี่คือจังหวะที่พลิกเกมทั้งแมตช์จากเกมที่เกือบหลุดมือ กลายเป็นการประกาศว่า ทีมไทยยังคุมทุกอย่างไว้ในมือได้
เข้าสู่เซตที่ สี่ สาวไทยยังคงเป็นฝ่ายขึ้นนำ แต่ขอบอกตรงนี้เลยครับ ฟิลิปปินส์ไม่ใช่คู่แข่งธรรมดาอีกต่อไป เกมรับของพวกเธอเหนียวแน่น บอลแรกเก็บได้แทบทุกลูก เกมรุกก็หลากหลาย ตีหัวเสา ตีโค้งหลัง ตีทะแยง เล่นเอาสาวไทยต้องออกแรงเต็มที่ทุกแต้ม ไทยแม้จะขึ้นนำเป็นระยะ แต่ก็ไม่สามารถทิ้งห่างได้เลย เพราะฟิลิปปินส์ตามกดดันทุกจังหวะ แต้มไล่จี้แบบหายใจรดต้นคอ ถึงขั้นจี้มา สิบห้า ต่อ สิบหก เสียงกองเชียร์ไทยเริ่มเปลี่ยนจากเฮ เป็นเงียบ เพราะจังหวะของเกมเริ่มแกว่ง สาวฟิลิปปินส์ยังคงวิ่งสู้ฟัดทุกลูก ไม่ปล่อยให้ไทยได้แต้มง่ายๆ บรรยากาศในสนามโคราชเริ่มตึง นี่ไม่ใช่เซตธรรมดา แต่มันคือเซตที่วัดใจ
เกมยังคงดูเดือดต่อเนื่อง สาวฟิลิปปินส์ไล่บี้จนแต้มตามมาติดๆ แต่ช่วงปลายเซต สิ่งที่เปลี่ยนเกมไม่ใช่แค่พละกำลังหรือสปีดการเล่น แต่คือประสบการณ์ของทีมชาติไทย ไทยเริ่มชะลอจังหวะ คุมเกมได้มากขึ้น ใช้ลูกเล่น ลูกหลอก และจังหวะเสิร์ฟ บีบแนวรับฟิลิปปินส์ ฝั่งชมพู่พรพรรณจัดระบบการเซตอย่างยอดเยี่ยม เชื่อมเกมให้หัวเสาทำงานได้เต็มที่ ในขณะที่เกมรับ สาวไทยไม่เปิดโอกาสให้ฟิลิปปินส์โต้กลับได้ง่ายๆ อีกต่อไป
และในที่สุดทีมชาติไทยก็ใช้ความเก๋า ความนิ่ง และความเฉียบขาด ปิดเซตที่ สี่ ไปด้วยสกอร์ ยี่สิบห้า ต่อ ยี่สิบ จบเกมแมตช์นี้ด้วยชัยชนะสุดระทึก ไทยชนะฟิลิปปินส์ สาม ต่อ หนึ่ง เซต แม้จะเสียเซตแรกไปแบบช็อกอาเซียน แต่ก็พิสูจน์ให้เห็นว่าประสบการณ์ของแชมป์ สี่ สมัยยังเหนือชั้นเสมอ
สำหรับฟิลิปปินส์ต้องบอกว่านี่คือหนึ่งในฟอร์มที่ดีที่สุดที่พวกเธอเคยมี และการพัฒนาก็ต้องบอกว่าดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด และทำให้ทีมไทยต้องเจองานหนักตั้งแต่ต้นจนจบเกม
แม้ฟิลิปปินส์จะไม่สามารถคว้าชัยได้ แต่การเล่นของพวกเธอในแมตช์นี้ทำให้แฟนวอลเลย์บอลทั่วอาเซียนต้องยอมรับว่า Alas Pilipinas กำลังมาแรง และไม่ใช่ทีมรองอีกต่อไป ส่วนทีมชาติไทยยังคงยืนหยัดในฐานะแชมป์ทั้งความนิ่ง ความเก๋า และทีมเวิร์กระดับโลก คือกุญแจสำคัญที่ช่วยให้พวกเธอผ่านเกมสุดหินมาได้ แล้วแฟนๆล่ะครับ คิดเห็นอย่างไรกับแมตช์นี้ ฟิลิปปินส์เล่นดีขึ้นจริงหรือไม่ ใครคือผู้เล่นที่โดดเด่นที่สุดในสายตาคุณ และทีมไทยยังมีจุดไหนที่ต้องปรับ
ไปฟังเสียงจากแฟนวอลเลย์บอลกันครับ กับช่วงคอมเมนต์แฟนกีฬาอาเซียนสะเทือน
คอมเมนต์นี้มาจากแฟนวอลเลย์บอลชาวฟิลิปปินส์คนหนึ่งครับ เขาบอกว่าพอใจมากกับสิ่งที่ทีมฟิลิปปินส์แสดงออกมาในการเจอกับไทย จากเกมนี้เราได้เห็นพัฒนาการที่ชัดเจนของทีมวอลเลย์บอลหญิงฟิลิปปินส์ เขาย้อนเล่าด้วยว่าเมื่อก่อนทีมฟิลิปปินส์มักจะแพ้ขาดลอยให้กับทีมอื่นๆในอาเซียน แต่วันนี้พวกเธอไม่ใช่แบบนั้นอีกต่อไปแล้ว สู้ได้และไม่ยอมง่ายๆแล้วจริงๆ หวังว่าทีมจะกลับมาเอาคืนไทยได้ในเลกสองและคว้าอันดับโพเดียมให้ได้ในเลกแรกนี้ เขาทิ้งท้ายด้วยกำลังใจสุดจริงใจครับว่า ไม่ต้องเสียใจอะไรเลยนะสาวๆ พวกเธอสู้ได้ดีมาก ยังเหลืออีกสองเกม ขอแค่ลดความผิดพลาด มีหัวใจนักสู้ในทุกเซต โอกาสคว้าโพเดียมยังมีแน่นอน Blue Heart
อีกหนึ่งเสียงจากแฟนวอลเลย์บอลฟิลิปปินส์ที่พูดจากใจแบบไม่อ้อมค้อม เขาบอกว่า อย่าหาข้ออ้างเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของใครเล่น ใครเจ็บ หรือขาดใคร เพราะพวกเราก็รู้อยู่แล้วว่าโอกาสชนะไทยมันยากมาก แต่แม้จะพูดตรงๆแบบนั้น เขาก็ยังชื่นชมฟอร์มของทีมว่า เกมนี้เล่นดีจริง ๆ ครับ Alas Pilipinas พัฒนาให้เห็นแบบชัดเจน จากที่เคยแพ้ห่างๆ ตอนนี้กลับมาต่อกองได้แบบสูสี เขายอมรับว่าทีมยังขาดอีกนิด ยังไม่สมบูรณ์พอ และในจังหวะสำคัญมักจะไม่เด็ดขาดพอ แต่ที่น่าภูมิใจที่สุดก็คือ ผมภูมิใจมากที่อย่างน้อยเราก็เอาเซตจากไทยได้หนึ่งเซต ใช่ครับ บางครั้งชัยชนะไม่ใช่แค่ผลสกอร์ แต่คือความเปลี่ยนแปลงที่จับต้องได้ และในแมตช์นี้ ทีมฟิลิปปินส์ก็แสดงให้เห็นว่า พวกเธอกำลังไล่ตามขึ้นมาอย่างใกล้ชิดจริง ๆ
และนี่คืออีกหนึ่งคอมเมนต์จากแฟนวอลเลย์บอลชาวฟิลิปปินส์ที่ดูจบเกมแล้วถึงกับตะโกนว่า เวียดนามระวังตัวไว้ให้ดีนะ เขาชี้ให้เห็นว่าแม้เวียดนามจะมีตัวเก่งอย่างเหงียนถุยเถวียน แต่ในเกมกับอินโด เธอยังไม่ได้ลงเต็มเกม ส่วนทีโฟ จูถิทุย ก็เล่นแค่เซตแรก นั่นแปลว่าเวียดนามยังไม่เปิดไพ่จริง แต่ฟอร์มของอาลัสวันนี้ทำให้ทุกสายตาหันมาจับจ้องเรา แมตช์หน้าทุกคนจะมองฟิลิปปินส์ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เขาทิ้งท้ายว่าขอแค่อีกนิดเดียว แก้เกมให้แม่นขึ้น ปรับจังหวะให้ลงตัวกว่านี้ ฟิลิปปินส์ก็มีโอกาสล้มทีมใหญ่ได้อย่างไทยและเวียดนามแน่นอน วันนี้พวกคุณจุดประกายแล้ว พรุ่งนี้อาเซียนจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เสียงเชียร์จากแฟนๆแบบนี้แหละครับ คือพลังที่ผลักดันให้นักกีฬาสู้เต็มที่ในทุกแต้ม และตอนนี้เวียดนามกำลังรออยู่
ถึงแม้ผลการแข่งขันจะจบลงด้วยความพ่ายแพ้ แต่แฟนวอลเลย์บอลฟิลิปปินส์คนนี้กลับมองเห็นแง่บวกอย่างชัดเจน แม้จะแพ้ แต่สิ่งดีๆ คือ ตอนนี้ฟิลิปปินส์เริ่มไล่ทันแล้ว เขาบอกว่าสิ่งสำคัญจากตรงนี้ไม่ใช่แค่การพอใจกับพัฒนาการ แต่คือการกล้าปรับและกล้าตัดสินใจกับสิ่งที่ยังไม่ดีพอ ต้องเปลี่ยนผู้เล่นบางคน และเสริมลูกเล่นในเกมรุกให้มากขึ้น แบบที่ทีมไทยทำ หลากหลาย รวดเร็ว และกล้าเล่น เขายังสะท้อนอีกประเด็นที่หลายคนเห็นตรงกัน คือเรื่องความมั่นใจของตัวตี โดยเฉพาะหัวเสา บรรดาตัวตบของเราต้องกล้าเสี่ยงมากกว่านี้ บางคนยังดูลังเล โดยเฉพาะโซโลมอน ดูเหมือนยังระวังเกินไป ไม่กล้าสวิงลูกให้สุด ต้องกล้ากว่านี้ อีกหนึ่งเสียงจากแฟนวอลเลย์บอลฟิลิปปินส์ที่ยังเชื่อมั่นในพลังของ Alas Pilipinas เขาบอกว่า อีกนิดเดียวเองอาลาส ถ้ากล้าตบมากกว่านี้ รับรองล้มไทยได้แน่ เขาชี้ให้เห็นว่าตอนนี้ไทยเริ่มจับทางเกมรุกของฟิลิปปินส์ได้แล้ว โดยเฉพาะจังหวะลูกหยอด ลูกหลอกที่ถูกดักทางไว้แทบทุกครั้ง พวกเขารู้ทางแล้วว่าเราจะเล่นยังไง เพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องทำคือ เพิ่มความกล้าและเปลี่ยนจังหวะ เขาทิ้งท้ายว่า อย่าท้อ อย่าหยุด ถ้ากล้าเล่นกว่านี้อีกนิดเดียว ไทยก็ใช่ว่าจะหยุดพวกเราได้
คราวนี้เรามาฟังเสียงจากแฟนวอลเลย์บอลเวียดนามกันบ้างครับ หนึ่งในผู้ชมจากเพื่อนบ้านที่ติดตามเกมนี้อย่างใกล้ชิด เขาแสดงความคิดเห็นถึงจุดเปลี่ยนสำคัญของแมตช์ไว้อย่างน่าสนใจว่า จริง ๆ แล้วฟิลิปปินส์ควรจะนำไทย สองต่อศูนย์ เซตไปแล้วด้วยซ้ำ เขาอธิบายว่าในช่วงแต้ม ยี่สิบสี่ ต่อ ยี่สิบสาม ของเซตที่ สอง ฟิลิปปินส์ได้บอลสวนกลับแบบมีจังหวะดีมาก มือเซตเตอร์มีโอกาสจะขึ้นเกมบุกเต็มรูปแบบ แต่กลับตัดสินใจเพียงแค่ส่งบอลข้ามไปที่ท้ายสนามฝั่งไทย
การเลือกเล่นแบบนั้นเท่ากับเสียโอกาสโจมตีที่น่าจะปิดเซตได้ทันที และแน่นอน ไทยใช้จังหวะนั้นพลิกกลับมาได้ พลิกสถานการณ์จากตามหลังกลายเป็นชนะในเซตนี้ไปอย่างเจ็บแสบ
อีกหนึ่งเสียงจากแฟนวอลเลย์บอลเวียดนาม ที่มองเกมนี้ในมุมที่น่าสนใจ เขาแสดงความคิดเห็นว่า ทีมไทยในรายการนี้ดูไม่ค่อยแข็งแกร่งเหมือนปีก่อนๆเท่าไหร่ ถ้าฟิลิปปินส์เล่นละเอียดกว่านี้อีกนิด เกมน่าจะออกมาไม่เหมือนเดิม คอมเมนต์นี้สะท้อนให้เห็นว่า แม้ไทยจะยังเป็นทีมเต็งในสายตาหลายคน แต่สำหรับผู้ชมเวียดนาม พวกเขามองเห็นจุดที่ฟิลิปปินส์น่าจะเอาชนะได้ หากจังหวะสำคัญสำคัญ ฟิลิปปินส์ไม่ปล่อยโอกาสให้หลุดมือ และนี่คืออีกหนึ่งเสียงจากเพื่อนบ้านที่ไม่ได้แค่เชียร์ทีมตัวเอง แต่ยังเอาใจช่วยอีกชาติให้ก้าวขึ้นมาท้าทายมหาอำนาจแห่งอาเซียน
อีกหนึ่งเสียงจากแฟนเวียดนามที่ดูจะประทับใจกับเกมรับของสาวๆฟิลิปปินส์ เขากล่าวไว้แบบน่ารักน่ารักว่า ฟิลิปปินส์นี่รับบอลเหนียวจริง ๆ เวียดนามขอพลังรับดีๆ แบบนี้มาบ้างได้ไหม เขาชื่นชมทีม Alas Pilipinas ว่า เจอไทยยังรับลูกได้หลายครั้ง แบบไม่ยอมปล่อยให้เสียง่ายๆ ซึ่งจุดนี้แหละที่ทำให้ไทยต้องออกแรงเหนื่อยมากในหลายแต้ม ถ้าเวียดนามรับได้เหนียวแบบนี้บ้าง เวลาเจอไทย แต้มจะไม่มีขาดแน่นอน และนี่แหละครับ คือพลังของ SEA V League ไม่ใช่แค่การแข่งเพื่อหาผู้ชนะ แต่คือเวทีที่ทุกทีมได้เรียนรู้กันและกัน ยิ่งคู่แข่งแกร่ง ยิ่งสร้างแรงบันดาลใจให้ทั้งภูมิภาคพัฒนาไปด้วยกัน
และนี่คือข้อความสั้นๆ แต่ทรงพลังจากแฟนวอลเลย์บอลเวียดนาม ไทยแลนด์lội ngược dòng thành công ทีมไทยพลิกสถานการณ์กลับมาชนะได้สำเร็จ หลังจากพ่ายเซตแรกให้กับฟิลิปปินส์ เสียงวิจารณ์เริ่มดังขึ้นว่า ไทยกำลังเสียความมั่นใจ หรือฟิลิปปินส์กำลังจะล้มยักษ์ แต่สุดท้ายทีมไทยใช้ประสบการณ์ ความเก๋า และจังหวะเกมที่แม่นยำ พลิกสถานการณ์กลับมาได้อย่างสง่างามใน สาม เซตรวด และคำว่าล้มยักษ์ก็ต้องถูกเก็บไว้ใช้ในโอกาสหน้า
และเสียงนี้มาจากแฟนวอลเลย์บอลชาวเวียดนาม ที่ดูเกมระหว่างไทยกับฟิลิปปินส์จบแล้ว เขาเขียนไว้สั้นๆว่า Thấy Thái đợtนี้yếu nha, cơ hội Việt Nam thắng nha แปลเป็นไทยคือ เห็นไทยชุดนี้ดูอ่อนลงนะ เวียดนามมีลุ้นชนะเลยล่ะ เขามองว่าฟอร์มของไทยในรายการนี้ อาจไม่ได้แข็งแกร่งเท่ารุ่นพีคในอดีต
และคอมเมนต์นี้บอกเลยว่าทำเอาแฟนวอลเลย์บอลเวียดนามทั้งขำทั้งคิดหนัก คอมเมนต์ว่า
Sao tôi thấy tình hình này lo cho bê en gặp Phi còn hơn Thai แปลตรงๆคือ ไม่รู้ทำไม แต่ดูจากฟอร์มตอนเนี้ย ฉันกลัวเวียดนามเจอฟิลิปปินส์มากกว่าเจอไทยอีกนะ ฮ่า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 ก็ไม่แปลกครับ เพราะฟอร์มของ Alas Pilipinas ในนัดเจอกับไทย เรียกได้ว่าร้อนแรงจนหลายคนไม่ทันตั้งตัว ทั้งเกมรับที่เหนียวแน่น และเกมบุกที่กล้าเล่นทุกลูก งานนี้แฟนเวียดนามบางคนถึงกับไม่กลัวพี่ใหญ่ แต่เริ่มระแวงน้องใหม่ที่กำลังมาแรง
มาฟังเสียงจากฝั่งอินโดนีเซียกันบ้างครับ แฟนวอลเลย์บอลรายนี้ โพสต์ไว้แบบตัดพ้อเล็กๆว่า หวังว่าวันเสาร์โมจิทีวีจะถ่ายทอดเวียนเรารอบชิงนะ ไม่ใช่ SEA V League เขาอธิบายแบบขำๆว่า เพราะพรุ่งนี้อินโดนีเซียต้องเจอกับไทยแล้ว น่าจะเละเป็นโจ๊กแน่นอน คอมเมนต์นี้สะท้อนถึงความเป็นจริง ที่แฟนอินโดหลายคนเข้าใจดี ว่าการจะดวลกับทีมไทยนั้นไม่ใช่งานง่ายเลย โดยเฉพาะเมื่อเทียบกันทั้งเรื่องประสบการณ์ ระบบทีม และหลากหลายของเกมรุก แต่ถึงจะพูดแบบประชด ในความขำก็ยังแฝงความหวังว่า อินโดนีเซียจะได้เรียนรู้และยกระดับทีมจากการดวลกับสุดยอดทีมในอาเซียน
แฟนวอลเลย์บอลอินโดนีเซียคนนี้ แสดงความคิดเห็นด้วยน้ำเสียงที่ทั้งขำ ทั้งจริง ทั้งเจ็บเบาๆว่า ดูจากฟอร์มของฟิลิปปินส์ตอนนี้ มีแววว่าอินโดนีเซียอาจจะได้เป็น juru kunci ในตารางซะแล้ว Juru kunci เป็นคำอินโดที่แปลตรงตัวว่า คนถือกุญแจ หรือผู้ปิดประตูท้ายสุดของตาราง หมายถึงทีมที่จบอันดับสุดท้ายในการแข่งขัน เขายังเสริมด้วยว่า ถ้าฟิลิปปินส์ยังเล่นได้ดีแบบนี้ แถมยังไล่บี้ไทยแบบสุดๆ จนเกือบชนะ แล้วอินโดจะเอาอะไรไปสู้ แม้จะพูดแบบขำๆ แต่ก็สะท้อนความกังวลจริงๆ ของแฟนอินโด ที่มองเห็นว่าทีมของพวกเขายังต้องใช้เวลาอีกมาก ก่อนจะไล่ทันสามชาติชั้นนำในอาเซียนในตอนนี้ แล้วเกมถัดไป อินโดนีเซียต้องเจอกับไทย คือศึกที่ใจต้องนิ่ง และเกมต้องชัด ไม่งั้นอาจอยู่ท้ายตารางจริง ๆ จริง ๆ
และนี่คือเพียงแค่แมตช์เปิดหัวของ SEA V League เท่านั้น เกมต่อไปยังเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ เวียดนามกำลังรออยู่ อินโดนีเซียกำลังลุ้นหนีบ๊วย และฟิลิปปินส์กำลังไล่ล่าโพเดียม แล้วคุณล่ะ เชียร์ทีมไหน หากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe เพื่อไม่พลาดทุกเรื่องร้อนของลูกยางอาเซียน ติดตามสาระดีกีฬาดัง แล้วเราจะไปลุยทุกสนามด้วยกัน แล้วเจอกันในคลิปหน้าศึกวอลเลย์บอลยังไม่จบง่ายๆครับ